สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเศรษฐกิจไทยกันนะคะ คือเรามีเอกสารที่น่าสนใจหลายชิ้นเลย ทั้งจากภาครัฐ แล้วก็บทวิเคราะห์จากสื่อต่างๆ ซึ่งพอเอามาวางเรียงกันแล้วเนี่ย มันเหมือนกำลังเล่าเรื่องเดียวกันอยู่เลยค่ะ คือเรื่องที่เศรษฐกิจไทยเหมือนจะได้รับเอ่อ sugar high ก้อนใหญ่มาช่วยไว้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ พลังงานที่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่การกระตุ้นชั่วคราว หรือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ยั่งยืนกันแน่ เราจะมาแกะรอยกันค่ะว่า หลังหมดฤทธิ์น้ำตาลก้อนนี้แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีอะไรรอเราอยู่
เป็นภาพเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงความท้าทายหลักๆ เลย ก็คือการที่เราต้องแยกให้ออกระหว่างผลกระทบระยะสั้นจากมาตรการกระตุ้น กับแนวโน้มพื้นฐานจริง ๆ ของเศรษฐกิจ
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่น้ำตาลก้อนแรกเลยนะคะ โครงการคนละครึ่ง plus ที่เพิ่งกลับมาเมื่อปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลจากกรมประชาสัมพันธ์บอกว่า ทันทีที่โครงการเริ่มปุ๊บ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคหรือ ซี ซี ไอ เนี่ย ก็ดีดตัวขึ้นมาครั้งแรกในรอบ เก้า เดือนเลย
ครับ ไปอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า
ใช่ค่ะ แต่พอเห็นตัวเลขนี้ เอาจริง ๆ นะคะ สิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวกลับไม่ใช่ความดีใจเท่าไหร่
อ้าว เพราะอะไรล่ะครับ
ก็เพราะว่าตัวเลข ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า เนี่ยมันยังห่างจากระดับร้อยอยู่เยอะมากเลยนะคะ คือระดับร้อยนี่มันเป็นเส้นแบ่งระหว่างมองว่าดีกับมองว่าแย่ใช่ไหมคะ มันเลยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า จากเดิมที่เรารู้สึกกังวลมาก ตอนนี้เราก็แค่ขยับมาเป็นกังวลเฉยๆ ซึ่งมันก็ยังแบบว่ายังไม่น่ายินดีขนาดนั้นจริงไหมคะ
ตรงประเด็นเลยครับ นั่นคือการตีความที่เฉียบคมมากเลย คือตัวเลขที่มันขยับขึ้นเนี่ย มันบอกเราว่ามาตรการกระตุ้นเนี่ยสามารถขยับเข็มความรู้สึกได้ แต่แต่มันได้ไม่ได้แก้ความกังวลพื้นฐานที่มันฝังอยู่ลึก
อ๋อ
ๆ ซึ่งก็คือเรื่องค่าครองชีพที่ยังสูงอยู่ แล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะยาว คือผู้บริโภคแค่รู้สึกว่ามีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นชั่วคราว แต่ยังไม่มั่นใจว่าอนาคตจะเป็นยังไง
แล้วในมุมของคนทำธุรกิจล่ะคะ เขารู้สึกเหมือนกันไหม เพราะถ้าคนซื้อยังแค่กังวลน้อยลงแบบนี้ คนขายน่าจะยังยิ้มไม่ออกเท่าไหร่
ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ ดัชนีความเชื่อมั่นของหอการค้าไทย หรือ ที ซี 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 ไอ ขยับขึ้นน้อยมากจริง ๆ จาก สี่สิบสี่จุดศูนย์ เป็น สี่สิบสี่จุดหนึ่ง
โอ้โห แทบไม่กระดิกเลยนะคะ
ใช่ครับแทบไม่ขยับเลย และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พอเจาะลึกลงไปในแต่ละภูมิภาคเนี่ย จะเห็นว่าความเชื่อมั่นดีขึ้นเกือบทุกภาคนะครับ ยกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ้าวทำไมภาคอีสานถึงต่างออกไปล่ะคะ
คือที่นั่นความกังวลยังคงอยู่ ซึ่งมาจากปัจจัยเฉพาะพื้นที่จริง ๆ เลยครับ ทั้งเรื่องสถานการณ์ปะทะชายแดน แล้วก็ยังมีปัญหาอุทกภัยที่กระทบชีวิตความเป็นอยู่โดยตรงด้วย
นี่เป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะคะ แสดงว่านโยบายภาพใหญ่ที่โปรยลงมาเนี่ย มันไม่สามารถลบล้างปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในระดับท้องถิ่นได้ทั้งหมด โอเคค่ะ ในเมื่อความเชื่อมั่นยังดูแกว่งๆแบบนี้ แล้วอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้ตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมที่คาดการไว้มันดูดีขึ้นได้ล่ะคะ เห็นกระทรวงการคลังปรับคาดการณ์ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นเป็นขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่ เลยนี่ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าอะไรเป็นพระเอกตัวจริงที่แบกเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้นะครับ ต้องบอกว่ามีอยู่ สอง ตัว ตัวแรกก็คือการบริโภคภาคเอกชน ที่คาดว่าจะโตได้ร้อยละ สามจุดศูนย์ ซึ่งอันเนี้ยก็คือผลพวงโดยตรงจากมาตรการกระตุ้นที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ
ค่ะ อันนี้พอเข้าใจได้ว่ามาจากมาตรการช่วย แต่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ยังรู้สึกว่าได้ไม่หวือหวามากนัก แล้วพระเอกอีกตัวล่ะคะ
พระเอกอีกตัวนี่แหละครับที่น่าทึ่งมาก คือภาคการส่งออกครับ เอกสารคาดการณ์ว่ามูลค่าการส่งออกในรูปดอลลาร์สหรัฐ จะขยายตัวสูงถึงร้อยละ สิบจุดศูนย์
สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นั่นเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะคะ ในภาวะที่เศรษฐกิจโลกดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นคะ เราส่งออกอะไรไปขายดีขนาดนั้น
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ อย่างคอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ แล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ยาง โดยเฉพาะการส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกากับจีนในไตรมาส สาม ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดเลย
แต่
แต่
แต่มันมีดอกจันตัวโตๆซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขนี้ค่ะ
อ๋อ มีเบื้องหลังด้วย ใช่ครับ สาเหตุสำคัญที่ตัวเลขมันพุ่งสูงขนาดนี้ เป็นเพราะผู้ประกอบการจำนวนมาก เร่งส่งออกสินค้าไปก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากมาตรการภาษีการค้าของสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการดึงยอดขายของอนาคตมาไว้ในปัจจุบันนี่เอง เหมือนเรารีบกินข้าวเที่ยงตอน สิบโมงเช้า ท้องมันก็อิ่มตอนนี้นะคะ แต่พอถึงตอนเที่ยงจริง ๆ ก็ไม่มีอะไรจะกินแล้ว
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก
ซึ่งนี่มันก็นำเราไปสู่คำถามต่อไปเลยว่า แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ล่ะคะ พอหมดฤทธิ์ชูการ์ไฮแล้วก็ไม่มียอดส่งออกที่เร่งเข้ามาแล้ว ภาพมันจะเป็นยังไงต่อ
ภาพมันก็เป็นอย่างที่เปรียบเทียบเมื่อกี้เลยครับ พอฐานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันถูกทำให้สูงผิดปกติจากการเร่งส่งออก การคาดการณ์เศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เลยชะลอตัวลงมาเหลือเติบโตที่ร้อยละ สองจุดศูนย์ เท่านั้นครับ
เหลือแค่ สองจุดศูนย์
และที่น่าตกใจกว่านั้น คือตัวเลขคาดการณ์มูลค่าการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะหดตัวร้อยละลบ หนึ่งจุดห้า เลยทีเดียวครับ
โอ้โห การหดตัวของภาคส่งออกนี่น่ากลัวนะคะ มันเหมือนเครื่องยนต์หลักของเรากำลังจะดับไปตัวหนึ่งเลย แล้วแบบนี้เราจะเอาอะไรมาพยุงเศรษฐกิจไว้ล่ะคะ เห็นในเอกสารพูดถึงความหวังไว้ที่ภาคการท่องเที่ยว เรื่องนี้มันดูเป็นความหวังที่เราพูดกันมาหลายปีแล้ว ครั้งนี้มันมีอะไรที่แตกต่างออกไปไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันคือความท้าทายจริง ๆ ความหวังครั้งนี้เนี่ยตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาถึง สามสิบห้าจุดห้า ล้านคน โดยมีปัจจัยบวกพิเศษก็คือการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ ห้าสิบ ปีไทยจีน ที่คาดว่าจะดึงนักท่องเที่ยวจีนกลับมาได้มากขึ้น
อืม
แต่แน่นอนครับว่ามันก็ยังเป็นความหวังที่ผูกอยู่กับปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมได้ยากมาก ทั้งภาวะเศรษฐกิจโลก และก็สถานการณ์การเดินทางระหว่างประเทศ
มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เลยนะคะ แล้วนอกจากท่องเที่ยวยังมีปัจจัยภายในอะไรอีกไหมคะ ที่พอจะเป็นเสาหลักค้ำจุนเราไว้ได้ แต่เอ่อเห็นในเอกสารพูดถึงเรื่องช่วงรอยต่อทางการเมืองด้วย อันนี้น่าจะยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ นั่นคืออีกหนึ่งความเสี่ยงสำคัญเลย เพราะมีการคาดการณ์ว่าจะมีการยุบสภาในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และกว่าจะได้รัฐบาลใหม่ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมเลย ช่วงเวลานี้แหละครับที่นักวิเคราะห์เรียกว่าสุญญากาศทางการเมือง
สุญญากาศทางการเมือง
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็เหมือนกับบริษัทที่ ซี อี โอ ประกาศว่าจะลาออกในอีก สาม เดือนข้างหน้า ในช่วงเวลานั้นคงไม่มีใครกล้าอนุมัติโครงการลงทุนใหญ่ๆ หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ เพราะต้องรอเจ้านายคนใหม่เข้ามาก่อน
อ๋อ เข้าใจค่ะ
สำหรับประเทศก็เช่นกันครับ โครงการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐอาจจะชะงัก การตัดสินใจเชิงนโยบายก็อาจจะหยุดนิ่ง ซึ่งความไม่แน่นอนแบบนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ภาคธุรกิจไม่ชอบที่สุด
พอพูดถึงนโยบายมันก็โยงมาถึงบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งจาก Daily News ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เขาเปรียบเทียบมวยคู่เอกของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไทย คือระหว่างคนละครึ่งกับ Digital Wallet
อ่า
ซึ่งเป็นสองปรัชญาที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
เพราะมันสะท้อนถึงหัวใจของคำถามที่ว่า เราควรจะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุด
ใช่ค่ะ ถ้ามองย้อนไปคนละครึ่งในยุครัฐบาลก่อนทำมาถึง ห้า เฟส ใช้งบไปกว่า สองแสนล้าน แต่ข้อมูลบอกว่ามันสร้างเงินหมุนเวียนในระบบได้มหาศาล ขณะที่ Digital Wallet ที่จ่ายไปแล้ว สอง กลุ่ม ก็ใช้งบไปเกือบ สองแสนล้านเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาดูจะแตกต่างกัน สิ่งที่ทึ่งจากบทวิเคราะห์นี้คือการอธิบายกลไกของมันค่ะ
ในเชิงเศรษฐศาสตร์แล้วมันต่างกันมากครับ คนละครึ่งใช้โมเดลที่เรียกว่า co-payment หรือการร่วมจ่าย
Co-payment
ครับ รัฐไม่ได้ให้เงินคุณเปล่าๆ แต่รัฐบอกว่า ถ้าคุณยอมควักเงินตัวเอง หนึ่งร้อย บาท เราจะช่วยออกให้อีก หนึ่งร้อย บาท จิตวิทยาตรงนี้สำคัญมากครับ มันบังคับให้เกิดการใช้จ่ายจริง ๆ และเมื่อเงินถูกใช้จ่ายออกไป มันก็จะหมุนต่อไปเรื่อยๆ จากร้านก๋วยเตี๋ยวไปสู่ร้านขายเส้น ไปสู่โรงงานแป้ง บทวิเคราะห์ใช้คำที่เห็นภาพมากว่า มันเหมือนการสร้างพายุหมุนหลายลูกในระบบเศรษฐกิจ
บางส่วนก็อาจจะระเหยไปเลย
อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นได้ครับ ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่า เมื่อคนได้รับเงินแบบให้เปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนบางส่วนไม่ได้นำเงินไปใช้จ่ายทันที แต่นำไปใช้หนี้หรือเก็บออม ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยลดภาระทางการเงินให้คนคนนั้นได้ดีมากนะครับ
ค่ะ
แต่ในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจให้หมุนเวียนในระยะสั้น มันกลับไม่ได้ผลเท่าที่คาด เพราะเงินไม่ได้ถูกส่งต่อในระบบทันทีทั้งหมด มันเหมือนกับน้ำที่เทลงไปแล้วซึมหายลงไปในดิน ไม่ได้ไหลไปหล่อเลี้ยงที่อื่นต่อ
พอมาถึงรัฐบาลปัจจุบันของนายกอนุทิน เขาก็มีแนวคิดจะนำคนละครึ่งกลับมาทำใหม่ แต่มีการปรับรูปแบบที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือพยายามทำให้มันฉลาดขึ้น
ใช่ครับ แนวคิดใหม่นี้พยายามจะแก้จุดอ่อนเดิม โดยให้สิทธิคนไทยทุกคน แต่ให้การสนับสนุนไม่เท่ากัน กลุ่มผู้เสียภาษีซึ่งสันนิษฐานว่ามีกำลังซื้อมากกว่า รัฐจะช่วยจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ประชาชนจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อจูงใจให้คนกลุ่มนี้ใช้จ่ายมากขึ้นไปอีก
อ๋อ
ส่วนประชาชนทั่วไปที่อยู่นอกระบบภาษี ก็จะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเดิม เป็นความพยายามที่จะออกแบบนโยบายให้ตรงเป้าหมายมากขึ้นครับ
จากเอกสารทั้งหมดที่เรามี พายุลูกใหญ่อื่น ๆ หรือปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ถ้าจะสรุปปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดนะครับ มันเหมือนเรากำลังเดินเข้าสู่สนามที่มีอุปสรรคหลายด่านเลย ด่านแรกคือปัจจัยภายนอก ที่เราควบคุมไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายภาษีของสหรัฐที่เราพูดถึงไปแล้ว ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคุกรุ่นอยู่ทั่วโลก และการชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้า ซึ่งทั้งหมดนี้กระทบการส่งออกของเราโดยตรง
ค่ะ แล้วอุปสรรคภายในประเทศล่ะคะ มีอะไรบ้าง
ด่านที่ สอง คือปัจจัยภายใน ซึ่งก็หนักหนาไม่แพ้กันครับ เรามีปัญหาภัยธรรมชาติที่นับวันจะรุนแรงขึ้น สถานการณ์ชายแดนที่ยังเปราะบาง และปัญหาใหญ่ที่อยู่กับเรามานาน คือหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงลิ่วอยู่ครับ
ในชีวิตจริง มันหมายความว่าต่อให้รัฐบาลอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงมาแค่ไหนก็ตาม เงินก้อนนั้นอาจจะไปไม่ถึงร้านค้า หรือร้านอาหารตามสั่งแถวบ้านเรา เพราะลูกค้าของเขาเมื่อได้เงินมาก็ต้องรีบเอาไปจ่ายหนี้ของเดือนที่แล้วก่อน ไม่ได้เอามาซื้อของกินเพิ่ม นี่คือตัวบั่นทอนกำลังซื้อที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งเลยนะคะ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ และนั่นคือเหตุผลที่กระทรวงการคลังพยายามวางกรอบนโยบายการคลังที่เรียกว่า กระตุ้นสั้นได้ผลยาว กระจายตัว หรือ Quick Big Win ซึ่งหนึ่งใน ห้า เสาหลักของนโยบายนี้ก็คือการลดภาระประชาชน โดยเฉพาะการแก้หนี้เสียภาคครัวเรือน ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริม เอส เอ็ม อี เพิ่มการออมและการลงทุนเพื่ออนาคต มันคือความพยายามที่จะทำทั้งสองอย่างไปพร้อม ๆ กัน คือ ทั้งฉีดยาแก้ปวดเฉพาะหน้า และให้วิตามินบำรุงร่างกายในระยะยาวครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นภารกิจที่ท้าทายมากเลยนะคะ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดในวันนี้ก็อาจจะพูดได้ว่าเศรษฐกิจไทยได้รับพลังงานจากน้ำตาลก้อนใหญ่อย่างคนละครึ่ง ช่วยให้ตัวเลขในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูดีขึ้นกว่าที่คาด แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละค่ะ คือของจริงที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน ทั้งเครื่องยนต์ส่งออกที่แผ่วลง ความไม่แน่นอนทางการเมือง และปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังกัดกินกำลังซื้อของเราอยู่
ถูกต้องครับ เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ด้วยยาแก้ปวด แต่การจะกลับมาแข็งแรงอย่างยั่งยืนได้นั้น ต้องอาศัยพื้นฐานร่างกายที่ดี ไม่ใช่แค่ยาแก้ปวดเพียงอย่างเดียว
ค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ คิดว่าข้อมูลทั้งหมดได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ใช่เลยครับ จากข้อมูลที่เราเห็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของนโยบายแบบร่วมจ่าย ที่กระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายจริง กับนโยบายแบบให้เปล่าที่อาจซึมหายไปกับการใช้หนี้ และเมื่อมองไปข้างหน้าถึงช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองและเศรษฐกิจโลกที่ยังคงผันผวนคำถามที่น่าคิดก็คือ รูปแบบของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตของไทยควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เราจะออกแบบเครื่องมือที่สามารถสร้างผลกระทบที่ทั้งเร็วพอที่จะช่วยคนเดือดร้อน และยั่งยืนพอที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจในระยะยาวได้อย่างไร เพื่อให้ตรงจุดที่สุดสำหรับบริบทของประเทศไทยจริง ๆ ครับ